ดูด้ง special นะครับ การันตีว่าอร่อยมาก อันนี้สาหร่ายอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวเข้าไปที่ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ และใช้เป็นข้าวร้อนราดด้วยซีอิ๊วญี่ปุ่นแบบนี้อ่ะเบื้องต้นใส่แซลมอนลงไปเลย ห้า ชิ้น ชิ้นละ สิบ กรัมนะครับ นี่เป็น original ด้งดูครับผม มาดูกันนะครับ แล้วก็ปลาแซลมอนหรือนันสุเกะเรานะครับ ร้อนๆสามชิ้น ใส่เข้าไปเลยครับ โอเค น่าทานมากๆ นี่ครับ มีวากิวอีกหนึ่งชิ้นนะครับ วากิว โอ้ น่าทานมากๆ แล้วก็ปลาไหลญี่ปุ่น อ่า มาเลย โอ้โห อือหือ เติมด้วยอิกุระเข้าไปอีก ยี่สิบ กรัม อ่ะ มาเลยครับ โอเค นี่แหละครับดู อ่ะ จัดไป นี่แหละครับ